รีวิวตู้เย็นนะครับ จิ๋วๆตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ผมไปลองเล่นมาก่อนกลัวมันไม่เย็น พอมันเย็นถึงมารีวิวครับ กลัวผมเสียบเมื่อกี้เสียบไปประมาณ10 นาทีได้ นะครับ มันเย็นอยู่เนาะ ก็เป็นตู้เย็นจิ๋วๆดีๆตัวหนึ่งใช้ได้2ที่นะ ใช้ที่บ้านได้นะครับ เป็นปลั๊กบ้านนะ แบบนี้นะครับสวิตช์เปิดปิดอยู่นี่นะครับ เป็นปลั๊กบ้านนะครับเขามีปลั๊กให้2แบบ ใช้ในรถได้นะครับ เล็กๆถูกๆเล็กๆร้านเฉพาะของ ที่ร้านก็น่าจะโดนกันหลายเครื่องแล้ว <laughs> เย็นอยู่เย็นอยู่ ก็ แบบนี้ครับ เดี๋ยวบอกรุ่นเขาก่อนนะครับ8 ลิตรนะครับ CD Kiss BX8L นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตู้เย็น มินิมินิอีกตัวหนึ่งนะครับ เปิดแบบนี้เป็นตัวจับอย่างนี้ครับ เปิดออกมาอย่างนี้ อันนี้ผมใส่เองนะเขาแยกมาให้เนาะอันนี้น่าจะประมาณ ใส่หลอดไหมเสียบหลอด แล้วก็มีชั้น ถ้าจะใส่น้ำขวด4 ขวด เต็มที่แล้วครับ จริงๆอ่ะใส่เบียร์เอ้ย ไม่เอาเบียร์ดีกว่าเนาะน้ำอัดลมดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเด็กๆดูรีวิว ก็ไปประยุกต์เอานะครับ จะใส่อะไรแช่นะครับ ข้างในนี่เย็นตัวทำความเย็นอยู่ในสีฟ้าๆนี่นะครับ แต่ผมว่าถ้าผมเปิดนานกว่านี้ หรือเสียบปลั๊กทิ้งไว้อะครับ มันจะเย็นทั่วเนาะเพราะข้างนอกมันเริ่มออกมาแล้ว แต่ถ้าเย็นเย็นเลยด่วนๆเลยก็ข้างในนี้ครับ ตัวสีฟ้าข้างในเป็นตัวเย็นตัวนี้ออกได้นะครับเอาออกได้ นะครับ ก็ใส่น้ำขวดได้นะครับ ความเย็นมันอยู่ข้างในเนี่ยทำเย็นนะเนี่ย ผมปิดออกมาพักนึงแล้วยังเย็นอยู่เลย ใช้ได้ครับใช้ได้ เนี่ยก็เสียบเข้าไปแบบนี้ครับ ก็พกติดรถนะรถใครมีเนื้อที่อ่ะผมก็จะไปใส่รถผมเหมือนกัน เอาไว้ เดินทางกินน้ำ กินนู่นกินนี่กันครับ เนี่ยไปใส่เอาดูนะ ผมใส่มือไม่ถนัดแล้วอ่ะมันก็จะใส่เข้าไปได้อย่างนี้นะครับ แบ่งครึ่งตู้เย็นเนาะเย็นอยู่นะ เย็นอยู่ผมลองแล้ว เนี่ยครับยังเย็นอยู่เลย เสียบไปแป๊บเดียวเองครับ ใช้ได้ก็4 กระป๋อง น้ำอัดลมนะครับน้ำอัดลม4 กระป๋อง6 4ไหม ถ้าเป่ง2ชั้นก็ กระป๋องสั้นน่ะน้ำอัดลมมีกระป๋องสั้นไหมไม่รู้นะพี่ๆ ไปยุก แช่อะไรกันเอาเอง เย็นๆครับ เดินทางติดรถนะครับ ติดบ้านเล็กๆก็อย่ากินเยอะมากครับ วันละ 4-5 กระป๋องพอแล้วครับ เนี่ยครับข้างในได้ประมาณ2เนาะ2ข้างนอก2 8ได้อยู่นะ แต่ว่า มันเย็นข้างในอ่ะครึ่งเดียวนะ ผมบอกก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตัวทำความเย็นมันอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ผมว่าถ้าเราปิดดีๆ มันก็เย็นทั่วครับ แต่อาจจะข้างนอกอาจจะใช้เวลามากกว่า อันนี้ตรงๆเลยครับ ตรงๆเลย แต่ถ้าข้างในเนี่ยผมว่าแป๊บเดียว นะครับ ก็อากาศร้อนๆ จิบ น้ำเก๊กฮวยเย็นๆกันหน่อย โอเค ใช้ได้อยู่ครับ ใช้ได้อยู่เดี๋ยวผมจะโดนเหมือนกัน อันนี้ผมโดนแน่ๆ ผมก็จะไปใส่รถ ไว้หลังรถอย่างเงี้ยครับ ไว้แช่เดินทางใส่น้ำใส่อะไรไว้ ทานบนรถนะครับ แช่ขนมช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยเย็นอยู่ครับ ใช้ได้เลย ของก็ทำไม่น่าเกลียดเลยนะ ครับ บานจับบานเปิดมันก็ ดีอยู่ครับนี่ ปิดสนิทดี ปึ้งอย่างนี้ครับ ก็เย็นอยู่ครับใช้ได้ครับ ใช้ได้ผ่าน ผมลองแล้วผมนึกว่าตอนแรกก่อนจับก็ ต้องลองก่อน อันนี้ไม่กล้ารีวิวแบบ ไม่ลอง มันเป็นตู้เย็นเนาะกลัวแบบไปแล้วเดี๋ยวผิดหวังกันแล้วผมจะโดนว่าเอาครับ อันนี้ผ่านอยู่นะ10 กว่านาทีก็เย็นแล้วครับ จริงๆเราก็เสียบค้างไว้อยู่แล้วอะสตาร์ทรถสตาร์ทอะไร ใช้ในบ้านในห้องเล็กๆ ห้องนอน ห้อง นั่งเล่นอะไรเงี้ยครับ ไว้ สังสรรค์อะไรกันเย็นๆครับ ไม่ต้องแช่ถังน้ำแข็งเขามี2ปลั๊กนะครับ ปลั๊กรถยนต์นะครับ ใส่รถยนต์ได้เป็นแยก2รูด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ปลั๊กไฟบ้านนะปลั๊กรถยนต์นะครับ สวิตช์ นะครับ ลองเล่นดูฝากด้วยครับ ตู้เย็น CDB X8L นะครับ 8 ลิตรนะครับ ราคาถูกๆจาก HVGROUP ครับ จัดเลยครับ ตรงนี้เจ๋งจริงๆครับ